เสี่ยงเส้นเลือดในสมองแตก ถ้าผู้ที่มีความดันสูงออกกำลังกายแบบนี้ การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญทำให้ร่างกายแข็งแรง มีพลังในการทำงาน และมีระบบการเผาผลาญที่ดี แต่สำหรับคนที่มีความดันสูงมาออกกำลังกายเหมือนกับคนปกติ จะทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ ถ้าคนที่มีความดันสูงไม่ได้วัดความดันทุกครั้งก่อนออกกำลังกาย จะมีความเสี่ยงมากๆ เมื่อไหร่ที่มีความดันสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วมาออกกำลังกาย เสี่ยงเส้นเลือดในสมองแตกได้ไปออกกำลังกายโดยไม่มีการวอร์ม ไม่ได้มีการเตรียมพร้อมร่างกายมาก่อน จะทำให้ความดันกระชากพุ่งสูงขึ้น ยิ่งถ้าคนที่มีความดันสูง แล้วมีโรคหัวใจร่วมอยู่ด้วย ยิ่งเป็นอันตรายมากๆ คนที่มีความดันสูง ยิ่งออกกำลังกายแบบหนักๆ และนานเกินไป ยิ่งมีอันตรายมากๆต่อชีวิต เพราะความดันจะพุ่งสูงขึ้นเร็วมาก ร่างกายจะรับไม่ไหว การออกกำลังกายของผู้ที่มีความดัน ควรออกกำลังกายแบบค่อยเป็นค่อยไป เหนื่อยก็พัก เหมือนกับครูรัฐที่เคยเป็นความดันมาแล้วครั้งแรกที่ครูรัฐออกกำลังกาย ก็ใช้วิธีการค่อยเป็นค่อยไป ออกกำลังกายแบบเดิน สิบห้า นาทีก่อน พอร่างกายเป็นปกติขึ้น ครูรัฐก็ค่อยๆเพิ่มเวลาในการเดินเป็น สามสิบ นาที เมื่อร่างกายเป็นปกติดีแล้ว ครูรัฐก็ใช้เวลานานขึ้นเป็น หนึ่ง ชั่วโมง และเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายแบบเดินสลับวิ่ง และก็เล่นเวทบ้าง บางคนที่เป็นความดันสูงไปออกกำลังกายแบบเผลอกั้นหายใจ การกั้นหายใจจะมีความเสี่ยงมากๆ กายปรับตัวไม่ทัน จะทำให้หน้ามืด หัวใจขาดเลือด และเส้นเลือดในสมองแตกได้ การออกกำลังกายของผู้ที่มีความดันสูงควรระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะจะทำให้เราเสียชีวิตได้